ครับสวัสดีครับผมช่างสันหน้าไม้ยิงปลานะครับผม นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับผมตัวสไนเปอร์ประดู่ทั้งตัวเมตรเจ็ดสิบนะครับผม นะครับ ส่งงานนะครับผม วันนี้มีมาส่งอยู่ อ่ารุ่นเฉพาะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มีอยู่เจ็ดตัวนะครับผมเจ็ดตัวนะครับ เป็นประดู่ทั้งตัวเมตรเจ็ดสิบหมดเลยนะครับผมจับขวาหมดเลยนะครับ อ่านะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ที่จองผมไว้หรือสั่งจองไว้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรีบแจ้ง โทรแจ้งแล้วก็ติดต่อไปนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นงานนะครับผม เห็นงานแล้วอยากสนใจนะครับผมอยากจะสั่งซื้อนะครับผม ก็ ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดดูได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับผม นะครับมีสต็อกพร้อมส่งนะครับอ่ะนะครับผม อันนี้ งานของ อันนี้งานของลูกค้านะครับสั่งเป็นรางทองเหลืองมานะครับผม อันนี้งานเป็นรางทองเหลืองนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ ลวดลายนะครับตัวนี้ ลวดลายประมาณนี้นะครับมีลายเซ็นโลโก้ของ ของทางเรานะครับผม อ่านะครับเป็นลายเซ็นติดตัวปืนเลยนะครับผม อ่านะครับ จับขวานะครับจับขวาทุกกระบอกนะครับผม นะครับ อ่าวันนี้ ส่งงานนะครับผมวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม ขอส่งงานสักเจ็ดตัวก่อนนะครับเป็นตัวสไนเปอร์นะครับผมมีของท่านไหนบ้างท่านใดบ้างนะผมจะโทรแจ้งอีกทีนึงนะครับผม นะครับอ่างานก็จะว่างมีว่างนะครับผมลองโทรมาสอบถามดูก่อนนะครับก็มีหลายตัวเลยนะครับผม มีว่างมีสต็อกนะครับ สนใจตัวไหนก็ ลองโทรมาสอบถามนะครับผมดูได้นะครับผม นะครับอ่า อันนี้ก็ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวนี้สเปคนะครับผม เมตรเจ็ดสิบนะครับผมก็ สูงกับผมนิดอ่าเลยหัวผมนิดนึงนะครับผมปีกกว้างสี่สิบห้าเซนนะครับผม ปีกกว้างสี่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่ม roller ได้นะครับผม roller จะสั่งกับผมก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อที่อื่นก็ได้นะครับแต่ผมได้แนะนำถ้าซื้อกับผมได้ก็ดีนะครับราคาเผื่ออาจจะถูกกว่าตามตลาดด้วยนะครับผมนะครับเพิ่ม roller ลูกปืนสี่ร้อยนะครับผมของผมนะครับ roller ลูกปืนสี่ร้อยนะครับถ้าที่อื่นผมน่าจะสี่ร้อยกว่านะครับ อ่า รูน็อตถ้าสั่งกับผมคือรูน็อตมันจะตรงนะครับผมรูที่ผมเจาะไปให้รูรูจะตรงพอดีนะครับแต่ถ้าลูกค้าสั่งจากที่อื่นมาบางทีอาจจะไม่ตรงก็มีนะครับผม อ่าอาจจะไม่ตรงนะครับ นะครับตัวนี้ก็ชักเจ็ดสิบห้านะครับผมชักเจ็ดสิบห้าปีกสี่สิบห้าเซนนะครับ ไกเป็นไก safe นกนะครับผม ไก safe นกนะครับตัวนี้ ขึ้นลูกแล้ว safe นะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับผม อุปกรณ์ที่แถมก็จะมีลูกสามลูกยางสองคู่ท่อพร้อมสาย พี อี ให้หนึ่งชุดนะครับ ครับมีงาน งานสวยๆหลายตัวเลยครับผมรอบนี้นะครับมีพร้อมส่งนะครับผมไม่ต้องรอนานนะครับ ติดกับพีหน่อยนะครับผม ติดกับพีหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับผม รูปทรงนะครับจับกระชับมือเล็งง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับผมเล็งง่ายนะครับ สายตาพอดีกับแนวรางนะครับผม นะครับก็ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างสันด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลองโทรมาสอบถามเบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างสันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ